สวัสดีครับเพื่อนร่วมธุรกิจที่รักทุกท่านนะครับ ที่ขายของบนเว็บไซต์ ebay ทุกท่านแล้วก็ขายของออนไลน์ไปทั่วโลกทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เอกออนไลน์สายชิวก็จะมีประสบการณ์ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมเป็นประสบการณ์อะไรนะครับ เราลองไปดูกันเลยก็คือเป็นประสบการณ์ที่ผมจะสมัคร PayPal ใหม่ นะครับ โดยใช้ อีเมลเดิมนะครับผมแต่นะครับ ผมได้โทรไปถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ มัน จะต้องมีการแก้ไขนิดนึงนะครับ ก็เพราะว่าอีเมล รหัส PayPal ผมเนี่ยคือตอนนี้คือไม่สามารถใช้งานได้นะครับ คือผมไม่อยากมีรหัสใหม่ก็คือแบบผมอยากจะใช้แบบ เมลเดิมอะไรประมาณนี้เนาะคือแบบ มีหลายรหัสเดี๋ยวมันงงอะครับ ประมาณนี้อีกอย่างหนึ่ง ผมเกรงว่าถ้าเกิดสมัครเมลใหม่ก็จริง แต่ว่าบัตรประชาชนของเราเนี่ย ยังเป็นบัตรประชาชนเลข 13 หลักอันเดิมเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะตรวจเจอว่าเรามีละค้างอยู่นะ เรามี เงินที่ติดลบอยู่นะใน PayPal อะไรอย่างเงี้ย คือรหัสผมโดนล็อกเพราะว่า ติดลบใน PayPal นะครับ ผมมีเงินติดลบใน PayPal เพราะฉะนั้น ผมก็จะหาทางวิธีแก้ไขก่อนนะครับผม นะ ก็จะหาทางวิธีแก้ไขก่อน ส่วนวิธีแก้ไข เป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราลองไปดู เราลองไปฟังเจ้าหน้าที่นะครับผมว่าเขาจะแนะนำให้เราทำอย่างไรเสียงอาจจะอุ้ยอุ้ยนิดนึงนะครับ ก็ ยังไงรบกวนเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะไม่เปิด ไม่แทรกด้วยเพลงบรรเลงนะครับ จะแบบให้เพื่อนๆฟังแบบ ให้ได้ใจความมากที่สุดเลยนะครับ อันนี้อาจจะเป็น EP1 เนาะ แล้วผมจะค่อยๆอัปเดตเรื่อยๆว่าถ้าเกิดว่าผมสามารถแก้ไขได้แล้วจะต้องทำยังไงต่ออะไรต่อคือแบบจะทำยังไงเพื่อที่จะปลดล็อกรหัสอันนี้ที่ผมติดล็อกอยู่นะครับเดี๋ยวเราลอง ไปฟังกันเลยนะครับผม ผม
ค่ะ
ไม่อยากมี รหัสหลายรหัสนะครับ ครับผม
ค่ะหมายถึงรหัสที่ว่าค่ะหมายถึงบัญชี PayPal เหรอคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ เคยสมัครไว้แล้ว แล้วทีนี้ยังมันติดลบอยู่ครับแล้วรู้สึกว่าจะโดนปิดกั้นหรือว่าโดนล็อกอะไรประมาณนี้ครับฮะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้าแจ้งเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับบัญชีดังกล่าวที่มียอดเงินติดลบนะคะ
หมายเลขดังกล่าวคือผม ระงับการใช้ไปแล้วอะครับไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้ใช้เบอร์ใหม่แล้วอะครับ อืม
ค่ะยังจำเบอร์เดิมได้ไหมคะ
อย่าเบอร์เดิม ครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่0832428775ขอประทานโทษทีครับ
2428775นะคะ
ครับผม
ขอทราบเป็นอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ด้วยค่ะ
eak 98 store
ค่ะ
store ครับ store eak98store@gmail.com ครับ
ค่ะ ขอทราบเป็นชื่อจริงและนามสกุลด้วยนะคะ
ครับผมธนกิจนิธิประเสริฐครับผม
ค่ะแล้วก็ขอทราบหมายเลข10ตัวสุดท้ายของบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนไว้ค่ะ
ว้าวจำไม่ได้แล้วเอ่ยรู้สึกว่าจะเป็นสักครู่นะครับที่ผมไม่ได้เตรียม ก็จะต้องใช้ หมายเลขสุดท้ายคงไทย น่าจะเป็นกรุงไทย ไม่แน่ใจจริงๆครับจำไม่ได้จริงๆน่าจะเป็น
ตอนนี้ค่ะยังล็อกอินบัญชีได้ไหมคะ
2671 2671อะครับ
2671นะคะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณสำหรับข้อมูลค่ะคุณธนกิจ
ฮะไม่แน่ใจว่าข้อมูลใหญ่คือผมไม่ได้เข้า PayPal มานานมากๆแล้วก็เลย จำข้อมูลไม่ค่อยได้นะครับฮะน่าจะเป็นบัญชีนี้แหละมั้งครับ
ค่ะ
มา
ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นในส่วนของบัญชีนี้นะคะถ้าตรวจสอบในส่วนของข้อจำกัดการใช้งานนะคะจะเป็นข้อจำกัดที่ว่า ไม่ ยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะคะ ก่อนวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะเพื่อทำการโอนย้ายบัญชี มาเป็นจากสิงคโปร์ค่ะมาเป็นประเทศไทยนะคะจึงทำให้บัญชีค่ะไม่สามารถที่จะใช้งานได้อีกหลังจากวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
อืมแล้วยังไงครับ
ซึ่งบัญชีนี้
ครับ
ค่ะบัญชีนี้ค่ะแนะนำว่าให้ทำการปิดบัญชีนะคะ ค่ะแล้วก็คือคุณธนกิจนะคะต้องการที่จะใช้อีเมล เดิมเลยก็คือเป็นอีเมล eak98store@gmail.com เพื่อสมัครบัญชีใหม่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวฉันขออนุญาตทำการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะและคือ
ยินดีครับผม
ตรงนี้ค่ะไม่ทราบว่าคุณธนกิจมีแค่บัญชีเดียวเลยหรือไม่คะเพราะเมื่อสักครู่ที่มีการแจ้งว่ามียอดเงินติดลบนะคะ
เมื่อครั้งล่าสุดผมติดต่อไปนานแล้วสักพักหนึ่งได้แล้วก็นานพอสมควรครับแล้วมีเจ้าหน้าที่ตอนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ชายเขาบอกว่า มีเงินยอดเงินติดลบอยู่แล้วจะต้องวิธีทำการแก้ไขก็คือต้องส่งธนบัตร หรือเช็คอะไรเนี่ยแหละครับไปที่PayPal อะไรประมาณเนี้ยเพื่อทำการปลดล็อกประมาณเนี้ยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อืม ข้อมูลประมาณนี้ครับ
ค่ะ งั้นถ้าในส่วนนี้ขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมให้ก่อนนะคะคุณธนกิจ
ยินดีครับยินดีครับ
แต่รบกวนถือสายรอโดยประมาณ 2-3 นาทีนะคะ
ยินดีครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณที่ถือสายรอนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะตรงนี้ที่ตรวจสอบข้อมูลนะคะในส่วนของ ที่เคยมีการยอดเงินติดลบนะคะตรงนี้ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วทางนี้ค่ะตามที่ทางเจ้าที่แจ้งนะคะว่าบัญชีนี้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนนะคะเพื่อโอนย้ายสัญญาการให้บริการมาเป็นประเทศไทยจากประเทศสิงคโปร์นะคะก็แนะนำว่าให้ทำการปิดบัญชีค่ะแล้วก็คุณธนกิจสามารถใช้อีเมลนี้ค่ะทำการเปิดบัญชีใหม่ภายใต้PayPalประเทศไทยได้นะคะ
อืม ปิดบัญชี ผมไม่สามารถเข้าระบบด้วยบัญชีนี้ได้เลยครับเพราะว่าคือผมได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่สามารถไม่ทราบว่าจะปิดบัญชีได้ยังไงอะครับ
ค่ะ
คือ ก็เลยไม่รู้ว่าจะปิดบัญชีได้ยังไงอันนี้ผมยังคือไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ครับคือผมยังอยู่หน้าเว็บใน PayPal คือติดต่อโดยไม่เข้าสู่ระบบอะครับประมาณนี้เลยนะ
ค่ะถ้าในบัญชีนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบนะคะว่าทางที่สามารถช่วยเหลือในการปิดบัญชีให้ได้เลยหรือไม่นะคะ
ครับผม
สักครู่ค่ะ
ครับผม
อย่างไรแล้วตรงนี้เราขออนุญาตรับสายโดยประมาณ 1-2 นาทีนะคะต้องขออภัยในความไม่สะดวกค่ะ
ยินดีครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณที่ถือสายรอนะคะคุณธนกิจ
ครับแจ้งความคืบหน้าได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะที่ทางที่ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ยังพบในส่วนของรายการที่ว่ามียอดเงินติดลบนะคะ
อ่า
ซึ่งจะเป็นยอด 75.32 US ดอลลาร์ค่ะซึ่งตรงยอดดังกล่าวยังไม่ เคลียร์นะคะ
ยอดเท่าไหร่นะครับ
ซึ่งในส่วนนี้ค่ะก็จะไม่สามารถที่จะ ยอด 75.32 US ดอลลาร์ค่ะ
75 75 เท่าไหร่นะครับ
.32 US ดอลลาร์ค่ะ
.32 US นะครับฮะครับผม อ่าครับผม
ค่ะซึ่งในส่วนของกรณีมียอดเงินติดลบอยู่นะคะ ตรงนี้ค่ะ จะต้องทำการจัดการชำระค่ะยอดเงินติดลบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งบัญชีของคุณธนกิจให้เคลียร์ค่ะ แล้วก็จากนั้นจึงจะสามารถปิดบัญชีได้แล้วก็เปิดบัญชีใหม่นะคะ
เออแล้วคือ
ซึ่งเดี๋ยวในส่วนของ
ครับ
ค่ะอย่างไรคะ
ครับเอออืมได้เออแจ้งมาได้เลยครับ ผมจะต้องทำยังไงครับก็คือโอนเงินเข้าไปหรืออะไรยังไงครับ
ค่ะคือในส่วนของ ค่ะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมในการแก้ไขยอดเงินติดลบนะคะ เพื่อทำการปิดบัญชีค่ะเดี๋ยวทางที่ขออนุญาตทำการส่งในส่วนของข้อมูลไปอีกครั้งผ่านทางอีเมลคุณธนกิจนะคะ
อ่าได้ครับ ได้ครับได้ครับอืมครับผม
ค่ะก็ทำการส่งให้ภายในวันนี้ไม่เกิน 5 โมงเย็นเวลาทำการค่ะ
ครับผมคือ สอบถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าก็คือ จะต้องทำตามวิธีในที่ที่จะส่งอีเมลมาให้เลยใช่ไหมครับก็คือผมไม่สามารถที่จะเติมเงินเข้าไป แล้วทาง PayPal นี่ก็คือไอ้นี่ได้เลยใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
ค่ะตรงนี้ต้องตรวจสอบในส่วนวิธีการแก้ไขให้ค่ะ แล้วก็ส่งอีเมลเพื่อแจ้งให้ทราบนะคะ
ได้ครับได้ครับอืม
เพราะว่าการเติมเงินเข้ามาก็คือจะไม่มีระบบการเติมเงินค่ะ
อืมครับผมครับผมอืมแต่ถ้าสมมุติว่าโอเค
ค่ะ
สมมุติว่าโอเคผม อ่ะตัดสินใจสมัครใหม่ ทีนี้มันจะต้องคือบัตรประชาชนทีนี้ถ้าเกิดว่า ยืนยันบัตรประชาชนแล้ว ถ้าเกิดสมัครใหม่นี่คือจะมีปัญหาภายหลังไหมครับเพราะว่าผมเคยสมัครไปแล้วอะครับแล้วทีนี้บัตรประชาชนมันก็จะเป็นบัตรประชาชนเดียวกันแล้วแบบคือไอ้บัญชีเก่ามันก็ยังติดลบอยู่อะครับ
ถ้าหากว่าจัดการบัญชีนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
สามารถที่จะทำการเปิดใหม่ได้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้จะต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ทางที่ทำการในส่วนปิดบัญชีให้นะคะ ก็คือไม่สามารถปิดได้เพราะยังมียอดเงินที่ยังติดลบอยู่ค่ะ
อ๋อ ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดจะเปิดใหม่จริงๆไม่ว่าจะเป็นในนามของ
ซึ่ง
บุคคลทั่วไปหรือว่านิติบุคคล ก็จะต้องเคลียร์อันเก่าให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องเคลียร์ยอดติดลบที่อยู่ในบัญชีเดิมให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
โอเค งั้นก็ เอองั้นรบกวนคำสั่งคำถามสุดท้ายครับถ้าสมมติว่าโอเคเคลียร์เรียบร้อยแล้วผมสมัครใหม่แล้วยังเป็นในนามของบุคคลธรรมดาต่อไปเนี่ยผมจะสามารถ อัปเกรดเป็นลักษณะของเป็นบัญชี business ได้ไหมครับคือสามารถอัปเกรดได้ไหม ครับ
ค่ะในส่วนของบัญชี PayPal ประเทศไทยไม่สามารถอัปเกรดได้นะคะพอดีจะเปิดเป็นบัญชีธุรกิจก็คือจะต้องเปิดแยกเลยค่ะกับบัญชีบุคคลธรรมดานะคะ
อ๋อ ครับผมโอเคโอเคเคลียร์ครับเคลียร์อันนี้เคลียร์โอเคงั้นก็ขอบพระคุณมากครับข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะรีบดำเนินการ
ค่ะถ้าอย่างไรเขาจะทำการส่งอีเมลให้อีกครั้งหนึ่ง
ยินดีครับผมยังไงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะเช่นกันนะคะอย่างไรแล้วขอบพระคุณที่ใช้บริการ
ครับผม
PayPal ค่ะ
ครับมีกดให้คะแนนไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็คือแบบว่า มีแนวทางในการแก้ไข อะไรบ้างที่แบบจะสามารถให้ รหัส PayPal กลับมาเหมือนเดิม อะไรประมาณนี้ครับ คือ ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเกิดว่า มีการอัปเดตอะไรเมื่อไหร่ยังไงนะครับ แก้ไขได้แล้วหรือผมส่งเอกสารอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ที่ผมสมัครอยากจะสมัคร PayPal เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าคือเราสามารถที่จะ มี Payment Gateway เพิ่มขึ้นที่จะ ไปขายของบนเว็บไซต์อื่นนะครับได้ด้วยนะครับ มีช่องทางในการ ให้ลูกค้านะครับได้ทำการชำระเงินได้หลาย ๆ ช่องทางเพื่อสะดวกในการชำระเงินของลูกค้าด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุขในการ ลงขายสินค้าแล้วก็ขายสินค้าให้ได้ ร่ำร่ำรวยๆปังๆด้วยกันทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้เอกออนไลน์สายชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ